สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยนะครับในรายการเฮียรีวิวรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคในเรื่องของการตกแต่งรถยนต์ วันนี้เป็นคิวของรถตู้คอมพิวเตอร์ ใน EP ก่อนหน้านี้นะครับเราได้พาไป test รถตู้ไฮเอทที่ทำการแปลงจากด้านหลังนะครับ dump เป็น disc สำหรับคันนี้นะครับเราใช้เป็นตัว 18Z ด้านหน้าเราใช้เป็นถึง 6 pot ด้วยกันนะครับด้านหลัง 4 pot ที่ไว้หยุดรถ แล้วก็ด้านหลังจะเพิ่มเป็นเบรกมือไฟฟ้าขึ้นมา เรียกได้ว่าเป็นคันแรก ๆ ของประเทศไทยที่ทำระบบเบรกไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะครับแล้วก็ test ทดสอบกันนะครับว่าการขับขี่หลังการติดตั้งเบรก High Performance 18Z Premium เป็นอย่างไรครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ยากพอสมควรเพราะว่าในเซตที่เราสั่งมานะครับมันจะเป็นเซตของชุด iHub ซึ่งเป็นขา Radial Mount เนี่ยที่มาตรงรุ่นอยู่แล้ว ติดตั้งได้เลยทันทีนะครับแต่ว่าคันนี้ พอของมาถึงปุ๊บ ลูกค้าไป ติดตั้งชุดช่วงล่างถุงลมมาเพิ่มนะครับเวลาชุดถุงลมเนี่ยเวลาจอดก็สามารถที่จะกองลงพื้นแบบนี้ติดพื้นได้ จังหวะที่กองติดพื้นเนี่ยนะครับมันมีบางส่วนของอุปกรณ์ถุงลมนะครับ มาตรงกับตัว กระปุกเบรกไฟฟ้า หรือมาตรงกับตัวขา Radial Mount จึงทำให้จะต้องแก้ไขหน้างานนะฮะก็เลยเป็นจุดยากนะตรงนี้ก็คือ แต่ก็ทำให้เรียบร้อย เราต้องเรียนแจ้งนะครับว่าเราทดลองให้กับรถลูกค้า ก่อนส่งถึงมือนะฮะก็ถือว่าเป็น QC นะครับ QC ก่อนถึงมือลูกค้าในเรื่องของการติดตั้งหลังติดตั้งแล้วเป็นอย่างไร เสียงเสริงเกิดขึ้นไหมมีเป็นยังไงบ้าง ติดขัดอะไรไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองถนนที่ ปลอดภัยนะครับ ถนนโล่งไม่มีรถนะครับ อันนี้เราคำนึงถึงมากที่สุดเลยอ่ะไปทดสอบกัน ด้านหน้านู้นนะฮะถนนตัดใหม่นะครับ ลอง feel แตะเบรก ค่อยๆแตะเบรกก่อนนะ จับพวงมาลัยมือเดียวด้วย นะครับ ไม่มีรถนะ โอเค หยุดเลยอ่ะโอ้โหต้องเชิงเกียร์มาถึงเกียร์2นะครับรถหยุดเลยครับ จากเกียร์4ก็เมื่อกี้แค่แตะนะครับ ปั๊มทำงานได้ดีมากครับปั๊มหน้า6ปั๊มหน้า6 pot หลัง4 pot นะครับรถไม่เซด้วยนะครับอันนี้ขออีกทีนะฮะลงสะพาน100นะครับเกียร์4นะครับ ปึ๊บรถโล่งนะครับแตะเบรกครับประคองพวงมาลัย นี่ครับโอ้โหต้องเข้าเกียร์2เลย ดึงดีครับ ปั๊มทำงานครบถ้วนนะฮะทำงานครบถ้วนเลยใช้งานดี นี่ฮะแค่แตะๆนะครับ คือ feel ตัวปั๊มเดิมเนี่ยมันจะจมลึกเหยียบจมลึกนะอันนี้ก็แน่นเท้านะครับแน่นเท้าขึ้นมา สู้เท้าเราดีนะเวลาแตะเนี่ย ปึ๊บ ค่อยๆแตะนี่ครับค่อยๆแตะ อารมณ์เวลาเราเหยียบเบรกแล้วมันจมลึกอ่ะเราจะมักจะเจอรถโตโยต้าเยอะมากนะรถญี่ปุ่นอ่ะ อย่างรถตู้อันผ่านเวลไฟเนี่ยคนนั่งหลังนี่ตกใจนะเวลาเจอจังหวะเหยียบเบรกแล้วแบบจึ๊กลงไปอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเบรกที่มันมีปั๊ม pot เยอะแบบเนี้ยหน้า6หลัง4สมมติเราเจออะไรตัดหน้าเนี่ยแล้วเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ย มันยังดันสู้เท้าได้อยู่นะ เนี่ย แล้วมันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้แบบจึ๊กแบบตกใจอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่านะครับว่าชุดนี้เราจัดอะไรไปให้นะครับเป็นเซ็ตพรีเมียม 18Z จะสวยเท่าไหนไปชมกันครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับถูกใจคอนเซปต์การติดตั้งชุดเบรก High Performance แบบนี้ติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้ทางเพจเลยครับยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาครับ